ครับสวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการทดลอง ในเรื่องของซีรีส์มอเตอร์นะครับ ซีรีส์มอเตอร์ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ที่มีขดลวดอนุกรม แล้วก็อาร์เมเจอร์นะครับต่ออนุกรมกัน นะครับสำหรับซีรีส์มอเตอร์เนี่ย เป็นมอเตอร์ที่มีคุณสมบัติ เฉพาะตัวของมันนั่นก็คือ เป็นมอเตอร์ที่มีแรงบิดในตอนต้นเนี่ยสูงนะครับเพราะฉะนั้นซีรีส์มอเตอร์เนี่ยจะต้องใช้กับงานที่ ต้องการแรงบิดสูงในตอนต้น ซีรีส์มอเตอร์เนี่ยจะต้อง มีโหลดต่ออยู่ที่เพลาของมัน ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ พูดได้ง่ายๆก็คือว่าห้าม run ตัวเปล่านะครับเพราะว่าจะเป็นอันตราย กับตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ ที่ไม่ให้ run ตัวเปล่าก็เพราะว่า ในขณะที่ ไม่มีโหลดนะครับ ไม่มีโหลดนี้นะครับก็จะเนื่องจากว่า มีกระแสนะครับกระแสไหลในวงจรเนี่ยน้อยนะครับ กระแสไหลในวงจรน้อย นะครับแล้วก็มีเส้นแรงแม่เหล็กน้อยด้วย แรงดันตกค่อม ที่เกิดขึ้นอยู่ที่ขดลวด ซีรีส์และก็ขดลวด ค่าความต้านทานภายในของอาร์เมเจอร์เนี่ย ก็จะน้อย ทำให้นะครับเกิดแรงดันไฟฟ้าต้านกลับสูงนะครับสูงจึงทำให้มอเตอร์เนี่ยหมุน ด้วยความเร็วสูงนะครับ สำหรับซีรีส์มอเตอร์วันนี้นะครับมี พิกัดความเร็วอยู่ที่ 3,300 รอบต่อนาทีนะครับถึง 5,000 รอบต่อนาที นะ วันนี้การทดลองนะครับก็จะ ต่อซีรีส์มอเตอร์ ตามรูปนี้นะครับเป็นแบบอนุกรมนะครับมีการวัดกระแส แล้วก็ วัดแรงดันที่จ่ายให้นะครับ อีกอันนึง ก็จะมีการวัดแรงดันไฟฟ้าต้านกลับหรือแรงดันไฟฟ้าตกค่อมอาร์เมเจอร์นะครับตาม รูปในวงจรนี้ ตามรูปนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะ ไปเริ่มต่อกันนะครับเริ่มต่อวงจรกันเลย นะผมจะต่อนั่งต่ออยู่ตรงนี้แหละนะครับ เดี๋ยวรื้อสายก่อนนะครับรื้อสายออกก่อน ตามวงจรใน คอมพิวเตอร์ข้างบนนะครับ เราก็จะต่อ เริ่มต้นที่ ขั้วบวกนะครับจากแหล่งจ่ายนะครับ แล้วก็มาที่แอมมิเตอร์นะครับ แอมมิเตอร์ที่ ย่าน 3 แอมป์นะครับ 3 แอมป์ จากแอมมิเตอร์ก็จะไปที่A1 ครับ A1 นะครับก็คือ armature นั่นเอง แล้วก็จาก A2 ไปที่ D1 นะครับ D1 ออกมาที่ D2 ครับ D2 มาที่ขั้วลบครับ ขั้วลบ เสร็จแล้วครับเนี่ย เสร็จแล้ว ก็เหลือแต่เพียง วัดแรงดันนะครับ โวลต์มิเตอร์ตัวนี้จะใช้วัดสำหรับ แรงดันที่ armature นะครับ armature ขั้วบวก 100 ไปที่ หลังแอมมิเตอร์นะครับ A1 ขั้วลบ ไปที่ A2 ครับ นะ เสร็จแล้วครับ นะครับ จากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มเลยนะครับ ปึ๊บ เป็นเบเกอร์ครับ เปิดสวิตช์ supply ครับขั้วบวกขั้วลบนะครับ ปรับแรงดันนะครับ ที่ความเร็วรอบ ที่ความเร็วรอบนะครับ เอาที่ความเร็วรอบ 2,500 รอบต่อนาทีนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เป็นแรงดันที่ ออกมาจาก armature นะครับ ตั้งไว้ที่ 100 นะครับ ได้ประมาณ52 โวลต์ DC นะครับ อันนี้คือแรงดันไฟฟ้าต้านกลับ กระแสตั้งไว้ที่ 3 นะครับ ก็ประมาณ 0.5 แอมป์ ส่วนแรงดันไฟฟ้าต้านกลับเนี่ยประมาณ50โวลต์ แต่แรงดันที่จ่ายให้ ไม่ได้วัดนะครับ เดี๋ยวต่อโวลต์มิเตอร์ให้กับ supply ครับ supply ของมอเตอร์นะครับ เราจะลองอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะทดลองอีกทีหนึ่งนะครับ เราจะเริ่มจ่ายไฟให้นะครับ อันนี้คือแอมมิเตอร์ของ ซีรีส์มอเตอร์นะครับ วัดกระแสนะครับ อันนี้คือโวลต์มิเตอร์วัดแรงดันตกคร่อมอาร์เมเจอร์เพื่อ ดูค่า แรงดันไฟฟ้าต้านกลับนะครับ หรือ back EMF นะครับ ส่วนตัวนี้โวลต์มิเตอร์ตัวนี้เป็น โวลต์มิเตอร์สำหรับวัด แรงดันที่จ่ายให้กับมอเตอร์นะครับนะ โดยปกติโวลต์มิเตอร์ตัวนี้ แรงดันจะมากกว่าตัวนี้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามากกว่าเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ความเร็วที่ 2,500 รอบต่อนาทีนะครับ ประมาณ 2,500 รอบต่อนาที หรือ เท่ากับเราจ่ายแรงดันให้กับมันประมาณ ตั้งไว้ 100 นะครับ ก็ประมาณ 40 โวลต์ ตอนนี้ 40 โวลต์นะครับ จ่ายแรงดันให้ 40 โวลต์ มอเตอร์ตัวนี้กินกระแสอยู่ที่ 0.4 แอมป์ครับ 0.4 แอมป์ มี แรงดันไฟฟ้าต้านกลับอยู่ประมาณ 40 โวลต์นะครับ 40 โวลต์ ใกล้เคียงกันมาก สำหรับแรงดันที่จ่ายให้ และก็แรงดันไฟฟ้าต้านกลับนะครับนะ อันนี้ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์ว่า สมการของ ซีรีส์มอเตอร์นั้นเป็นไปตามทฤษฎีหรือไม่นะครับ อันนี้คือผลการทดลองนะครับนะอันนี้คือแรงดันที่จ่ายให้ อันนี้คือแรงดันไฟฟ้าต้านกลับของซีรีส์มอเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยว ให้เราเอาผลการทดลองไปบันทึกในใบงานการทดลองนะครับ จากนั้นเราก็จะ ทดลองต่อ อีกทีหนึ่งด้วยการกลับทางหมุนนะครับกลับทางหมุน ซีรีส์มอเตอร์แล้วบันทึกผลการทดลองอีกทีหนึ่งนะครับ สำหรับซีรีส์มอเตอร์นะครับ ตัวนี้คือ Magnetic Powder Brake ก็ถือว่าเป็นโหลดให้กับมันในตอนนี้นะครับนะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะรันตัวเปล่าได้เพราะว่าเป็นอันตรายนะครับแต่ Magnetic Powder Brake ของเรานั้นไม่สามารถที่จะปรับค่าได้นะครับเนื่องจากว่ามัน ไม่ครบนะครับอุปกรณ์ไม่ครบ บางตัวนั้นพักผ่อนไปแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ถ้ามันสมบูรณ์นะครับรับรองว่ามันกว่านี้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ซีรีส์มอเตอร์นะครับก็มีผลการทดลองประมาณนี้ครับ สวัสดีครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ลดแรงดันครับแล้วก็ปิดสวิตช์ครับ ฟังเสียงแล้วค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะครับอายุเยอะแล้วครับ ชุดฝึกชุดนี้30 ปีแล้วครับ30 ปีนะครับ เจอกันใหม่ครับ คลิปต่อไปครับชั้นมอเตอร์ครับ